จังหวัดปราจีนบุรี วิทยาลัยการอาชีพปราจีนบุรีซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้าให้ชาวบ้าน วิทยาลัยการอาชีพปราจีนบุรีนำนักศึกษาแผนกช่างไฟฟ้าและเครื่องยนต์ ลงพื้นที่ซ่อมแซมอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าของชาวบ้าน ที่ประสบปัญหาน้ำป่าท่วมในพื้นที่อำเภอประจันตคาม เมื่อช่วงสายของวันนี้ คณะครูและนักเรียนวิทยาลัยการอาชีพปราจีนบุรี แผนกช่างไฟฟ้าและเครื่องยนต์ นำโดยนางสาวสลัญญษะ สุขปรั่ง รองผู้อำนวยการลงพื้นที่หมู่ที่ 10 บ้านหนองหัวลิง ตำบลโพงาม อำเภอประจันตคาม จังหวัดปราจีนบุรี เพื่อดำเนินการช่วยเหลือพี่น้องประชาชน ซึ่งประสบภัยจากน้ำป่าไหลหลากเข้าท่วมบ้านเรือน เมื่อวันที่ 11 สิงหาคมที่ผ่านมา ซ่อมแซมอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้า อาทิ พัดลม ตู้เย็น เครื่องซักผ้า ไมโครเวฟ ที่ได้รับความเสียหาย ฟรี โดยมีนายคัดสรร พฤทธาภิญโญภาส ผู้ใหญ่บ้านให้การต้อนรับ ซึ่งการดำเนินการซ่อมแซมอุปกรณ์ต่างๆ ในครั้งนี้ มีชาวบ้านมีเครื่องใช้ไฟฟ้าที่เสียหาย รวมทั้งเครื่องมือทางการเกษตรมาให้ซ่อมเป็นจำนวนมากค่ะ ซึ่งส่วนใหญ่พอใจและขอบคุณที่วิทยาลัยการอาชีพปราจีนบุรีให้การช่วยเหลือโดยไม่คิดมูลค่าใดๆ ขณะที่นายเอกชัย เกลียงธนบดี ประธานสภาเทศบาลตำบลโพงาม ได้ขอบคุณทางวิทยาลัยที่เห็นความเดือดร้อนของชาวบ้านที่ประสบภัยน้ำป่าไหลหลาก นำนักศึกษามาช่วยซ่อมแซมอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้า ซึ่งทางเทศบาลและชาวบ้านหนองหัวลิงจะดำเนินกิจกรรมดังกล่าวแบบนี้อย่างต่อเนื่อง เพื่อเป็นการแบ่งเบาภาระของพี่น้องประชาชน นิวส์ 24 ธนปกรณ์ วิศวามิตร ภาพข่าว สุกัญวลี สุวรรณ รายงาน